ตะแคงนะคะท่าตะแคงนี่คือจริงๆเป็นท่าแก้อาการนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมให้นวดท่าตะแคงเพราะว่าเวลาที่นอนเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่นอนนานๆนะคะตัวเรานะทับทับแขนเนาะมันก็จะทำให้ มันจะทำให้เป็นไหล่ติดนะคะเป็น สะบักจม นะคะเอ่อคอตกหมอนถ้าถ้าในกรณีที่ ที่นอนนานๆนะคะทีนี้เทคนิคก็คือต้องใช้หมอนสูงแบบนี้นะคะใช้แบบว่าใช้หมอนหลายใบ ในขณะที่เรากำลังนวดขาเขาอยู่นวดหลังเขาอยู่ทีนี้ปุ๊บพอเราเริ่มที่จะนวดคอนะค่อยเอาหมอนออกโอเคไหมคะนะทีนี้นวดตะแคงมันจะมีได้อะไรบ้างนะคะ นะคะขาด้านในเนี่ยจะได้ในเรื่องของมันจะส่งเลือดไปเลี้ยงไตนะคะได้ไตได้ตับ มดลูกนะคะด้านนอกเนี่ยจะได้ม้าม นะคะอันนี้พูดถึงระบบภายในส่วนระบบภายนอกเนี่ยคือคือจะนวดแล้วจะสบายมากนะคะปวดขาปวดอะไรนี่คือแบบสบายโดนนวดแล้วจะรู้สึกดีมากอะไรเงี้ยนะคะโอเคเราก็ให้ลูกค้านะคะตะแคงตะแคงไปแบบนี้ขยับมาอีกหน่อยนึงลูกถอยมานะคะ โอเค นะคะเราก็มาเริ่มนะคะเริ่มที่การเปิดประตูลมนะคะห่างห่างจากก้นย้อยสองนิ้ว นะคะอันนี้คือเปิดประตูลมขาด้านใน นะคะเปิดประตูลมขาด้านในสองนิ้วนะคะสันมือกดลงไปแบบนี้เลยนะถ้าในกรณีที่ลูกค้านะคะลูกค้าไซส์ใหญ่นะคะให้เรา ใช้เข่าปีน โอเคไหมใช้เข่ากดน่ะนะคะ เข่ากดแบบนี้ แบบนี้เลยเนี่ย นะคะเนี่ยอันนี้อันนี้มันจะโดนนะคะ
เสียงเพิ่นดูดปาก
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
เป่าปากออกอย่าไปอั้นไว้
ดู ดูหน้านะคะ หรือถ้าในกรณียังไม่ถึงอีกนะคะมันมีเทคนิคอีกนะถ้าในกรณียังไม่ถึง ถึงแล้วค่ะไม่ได้เห็นไหมจะได้ท่า advance ไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าน้องถึงแล้ว ก็ช่วยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะสิบวินะคะ